ตอนเดียวถึงใส่ไปยังเจอบ่ไม่สั่นดอก
ต้มไก่พี่น้องมื้อนี้
ไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่บ้าน เดี๋ยวให้ไปด่วนสับก่อน ต้มไก่บ้าน อ่ะเดี๋ยวสับแป๊บนึง
โอ้เจ้าแห่มาเขาว่าข่อยว่าสิสารนี่ข่อยลืม
มาแล้ว แหมันเสีย แหไม่คิดสิเสียเลย แหที่เอาหอยไว้หันไปแล้วเอาหอยตากไว้หันนี่วัดปีวะ
เออคงข่อยหอยไว้
ตู้บักขามครับตะไคร้
ค่ะ
ข่าใบมะกรูดไม่ต้องใส่นะ
บ่ ต้นหอม ใส่พริกซี่หอมหมด
วิธีทำนี้ก็เอาเนาะ
ไป น้ำเดือดแล้ว
หนักซี่ใส่มันด้วย
ใส่บักขามกันเด้อค่ะเด้อ
ใส่บักขามลงไปพี่น้อง
เดี๋ยวมันต้อง ตะไคร้อ่ะ
ข่าตะไคร้ลงไป โอ้ยเอาควน
เอาพ่วงเอาพ่วง
เอาบักขามใส่ทำนั่นบ่มันสิสมโพดบ่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวต้องใส่ไหมเดี๋ยวเขาต้องซิม
โอ้บักขามอ๋อ อ่ะ ใส่ไก่ลงไปเลย ต้มบักขามอ่อน ต้มส้มบักขาม
ไก่ปลาเด้
สดน้ำ โกโก้
ไก่ปลามันเตาโคราชเด้น่ะ ห่วยข่อยไม่แอบอยู่หั่น
ใส่เกลือพี่น้อง
ใส่เกลือด้วยค่ะ
ใส่เกลือลงไป
ไม่ใช่หนู
ผงนัว
ผงนัว
พอดีซื้อซุ่มเพิ่นก็กันอยู่ไว้ขนมไข่ให้
อ่ะพอ
พอ รอ
ต้มบ้านๆ
ต้มซับนี่นะพี่น้องเครื่องปรุง ถ้ามีบักพริกก็ตำบักพริกใส่น้ำก็ได้แซ่บคือกันเดี๋ยวตำแจ่ว พริกหยวก กินกับต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่สุก ง่ายๆบ้านๆเลย ตั้งเตาฟืนพร้อม
เออ สิไปใส่มันมีหูอยู่มันกระจกมัน
มาพี่น้อง
ขึ้นบ่
โอ้ย สุกเรียบร้อยแล้ว ใส่ต้นหอม
ใส่ต้นหอมผักชี
ผักชีลงไป เสร็จเรียบร้อยต้มไก่ แบบบ้านๆเฮาเลยซิมเบิ่ง
บ่มันตันบ่บอล บ่
บอกกันเด้อมันสิลวกปาก
ไหลไหลอยู่ไหลอยู่ไหลอยู่
สุดยอดพี่น้อง
สุดยอด
อ่ะผม เดี๋ยวสิ ขัวพริกตำแจ่ว ขัวพริกตำแจ่วกินกับต้มไก่พี่น้อง พริกหยวกพริกหยวกกับพริก
พริกแดง
พริกแดง
หัวหอมหอมแดง
หอมแดงพร้อมขัวเอา ตั้งเตาฟืน ขวดแหน่จักหน่อย
แก้วครับพี่น้อง
ตำแจ่วหลังจากที่เราขัวแล้วเราก็มาตำพี่น้อง พริกหยวกกับพริก
พริกแดง
พริกแดง
หอมแดง
ตำแจ่ว คุยกินกับต้มไก่พี่น้องมื้อนี้
โอ้
ใส่ ตอนปลาแดกพร้อมบัดนี้ ต้มไก่ต้มไก่ สุดยอดพวกนะ อุ้ยสุดยอด มา กินข้าวนำกัน ตำแจ่วข้าวเดียว ฮะพี่น้องตำแหลกแล้วมาปรุงครับ แจ่วปลาร้าแจ่วปลาร้า บีบบักนาวลง
ผมน้อยสับ
ผงนัว จะตีน้อง
ใส่ตอนเลย
ใส่ตอนพร้อม ได้สีกปลาแดกพี่น้อง สุดยอด หอมหอมหอม กับข้าวจ้ำมันเอ้ยสดน้ำมันนอนกับต้มไก่มันสุดยอดพี่น้อง
คุยคุยคุย
คุยเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ซิมมึง
แซ่บแล้ว
ครับผมเดี๋ยวไปกินของกันครับ นะกินข้าวพี่น้องเอาเนี่ย
คนยังไง
มาตำแจ่ว
คุณ ไป
กับลวกผัก ต้มไก่ต้มไก่
มาพี่น้อง
มา กินข้าวพี่น้องข้าวเช้า
บอสนั่งใส่ขึ้นมานั่งน้ำปู
ตำแจ่ว
ตกเรา
เอามา เอาแม่จะมา
อยู่เด้อยำ เดี๋ยวมันยำไป
อ่า
สูตรเขา
พิมพ์ไปใส่มา <coughs> บ่มากินตับ
เวลามาเอาตับหน่อยไหม มา เอาตับไก่หน่อยเนาะ
บ่กินข้าวบ่เป็นว่า
กันหน่อยอิ่มเฉย
อิหยัง
ยำ ยำ
ลวกผัก
ยำมาวันยำแล้ว กินจะค้ำตัวเปล่านั้น มันไหล พบเอา ยำมาท่าน
ตำเจียวครับ
ว่าสิยำชูนัดกิน มันไป มันนะพุ่ม
พิมพ์ บ่กินข้าวบ่ นี่ก็ปลาแดกแล้วดิ
มันคือเลี้ยงง่ายบ่เหมือน บ้านมันเลี้ยงง่าย ไอ้บีบ่กินบ่
ต้มบ่ได้ใส่หยังใส่ยาคาแซ่บ จับแจ่วอ่ะ
บ้าน
อื้อหือ
แถวบ่มีซากใส่กระดูก คุณนั่น
แต่หัวข้าอะไรก็แซ่บเนาะ ไม่ได้กินทาน
มันจืดใส่หัวขาแล้วมันจืดกระดูก
มันยังใครมาอย่างล่ะ นี่บ่ ฝนตกไหม
มือตัวง่าก็ได้อยู่เด้อ
เจ้
เนาะ ไอ้มันไหวกินกับอีเมีย
มันมีคนแง่เนาะแถวบ้านเฮา
มันบ่ทันนั่นน่ะ ตัวนี้ย่านเป็นเป่งกัน
ปลาบ่หลาย แต่ว่าแถวนี้อยู่มันมักแง่ดีดี
โอ้อย่างนี้แบบเป็ดมันกับเมียมัน
แม่มัน มันสมอนมันผักพวก
อหย่างมันร้องเพลงบ่
ครับบ่มีใครกิน
มันเขาไปกินก๋วยจั๊บเริ่ม
ฮะ
มันเขากินก๋วยจั๊บ เอากับมันไก่
เดี๋ยว
เออ
อ้วน
วันไปที่หลักไปลงข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้ขาวงานบวช ใหญ่เด้อ มีทุกอย่าง
ช่วยกัน
อืมเริ่มกันไป
ว่ากินยัง บื้อนั่นกิน ยังให้กินหมด
เรียกกินปลาตลาดนี่แหละ
มีตู้ให้นั่ง
ไอติมไอศกรีมข้าวมันกลมก็มันไก่ก๋วยเตี๋ยวนะ
มีเบิด กิน ปุ่นตำมะฮุ่ง ไก่พะโล้
คู่กับมาตอนนี้ หมูจ้าง มาบวชแน่
มา2 ปีแล้ว
อืม
เขา
อืม
ไก่กับมาปีก่อนยังเป็นไอ้ โคต้า วัดหัวโล
เจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะอำเภอ ปีก่อน ปีกายยัง
ที่เหลือมา
ที่โคต้า
ที่เหลือมาเอง
คนเลือดโจมา
ที่เหลือมาเอง
อ่า จับไปแล้วต้นน้ำมัน สรุปไม่ไผบวชเนี่ย สักหน่อย
จักหน่อยเนี่ย
จะมีกับคน
บ้านเฮา
น้องมีสี่คนเหรอด้วย
ลูกอีไก่
มันบวชอยู่แล้ว
ดับ
ลูกไอ้ดิสก็บวชแล้วเนาะ
คุยแจ๊ก
บักแจ๊กอ่ะ
โอ้มันใหญ่มันบวชอยู่
มันว่าจะบวชไปด้วย
มันมหา
อืม
มันไก่แล้วมัน
อืม
ไป
แล้วไก่แล้วง่ายแล้ว
บ่ไก่เลย เนี่ย
อืมนี่เนาะ
อันนี้ตัวที่ไก่ อันนี้
มันเขียนใบสมัครด้วยบักจัก
ฟังมา
บัก ลูกพี่ผมมา
โอ้ย โอ้ยบวชอยู่บ้านบ่บวช
โอ้ยบวชอยู่บ่
บวช
บ่บวชพร้อม
บ่บวชบ่บวช
บวชมันคือบ่ไป มันไปวัดทุกมาเช้า
บ่บวช
บ่บวชแล้ว
มันไงดอกเขาบ่บวชดอกมันว่า
เอาลงมาเว้าอยู่ได้ล่ะ
เหมือนกับต้องไปเช้าๆตัว
ตื่นไปรถ
บักอีหยัง บัก ร้าน ที่พ่อพ่อยนะ
บ่บวช
เอ็ม
เอ็ม นั่นบ่บวชจะบ่มันไปใส่
ของ ลูกมันตาย
มันไปหนองโพนทอง โพนทองหรือหนองคอก
กสิน
เออกาฬสินธุ์มันบอกอยู่ มันมาบ่ทันเดียว
เป็นตัวคนในไฟบอกเขา
ได้ไอ้ แม่มัน
เมาเหล้าตาย
โอ้สดน้ำเนี่ยนี่แห้ง
นี่บ่คือมาซ้ำนี่เห็นบ่ขึ้น
โอ้ย แซ่บเนาะ
ไหนกันเนี่ย
แซ่บคักแซ่บคัก สดต้มไก่ยามเช้า ทั้งกินทั้งตากแดดได้เลยฮ้อนได้เช้าคัก โอ้
เขาตากแดด
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตัวสิฮอดสงกรานต์อื่นนี่สิบ่ตายก่อนบ่
โอ้
ที่หัวโน่นน้ำไหลว่าซั่นว่า
เที่ยง
บอล
ไอ้ของเขา
มันไหลบ่
โอ้ยไปกินน้ำได้เนาะ
มันลึกก็ลึก
สีกระแดกพี่น้อง ฟังสิกระบอก
ใกล้เขา
มันบ่เฒ่านี่แม่
ใกล้แก่บ่
เอาขนมแม่ เอาขนม เอาขนม
นะร้าน
บอลกินดิล่ะ
มันติดขวบ
นะ แม่กินวะ มามากินเนี่ย
เล็กน้อยบ่ต้องกิน
เอา
มันแข็งแรง
นะมันลายยาว สิกระแดกตัวนี้ ออกทางแล้ว
เต็มแล้วบ่พิมพ์
น้อย น้อย เอิ้นบอกอีพิมพ์นั่นมาเอา
พิมพ์มาเอานี่พิมพ์ มาเอาขาไก่ ขาไก่ แฮนแฮน
บ่ลงอาบน้ำแล้วบ่ ฮะ
บ่
บ่มันหนาวอยู่ โอเคพี่น้องกินข้าวยามเช้าแซ่บๆครับกับต้มไก่ตำแจ่วปลาแดกแซ่บคัก สุดยอดเลย ขอบคุณครับผม